เพื่อนๆครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับนู่นครับเป็นสายเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่สองครับ นี่เป็นกลุ่มเลยครับ ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอย่าดังนะครับ เพื่อนๆเงียบไปนะครับ นี่ครับ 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 เต็มเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับนี่ครับลำธารครับผม ป่าหาเห็ดครับ นี่ครับลำธารครับผม นี่ครับ นี่ครับป่าหาเห็ดครับผม นี่ครับ บรรยากาศครับผม เพื่อนๆครับ
ตรงนี้ทำไม
นี่ครับนี่ครับ
ตรงนี้เองไม่เห็นหรอกพี่รู้
เห็นเห็น นี่ครับนี่ครับ
เห็นพี่แฟะ
นี่ครับนี่ครับ เพื่อนๆครับเห็ดละโงกแฝดครับโน่น นี่ครับนี่ครับ สองดอกเลยครับนี่อีกดอกครับ หายเหนื่อยแล้วครับพักเหนื่อยมาได้เลยครับแบบนี้ครับ เห็นแล้วชื่นใจครับผม นี่ครับเพื่อนๆครับ <coughs> เห็ดละโงกครับผม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เพื่อนครับเห็ดละโงกครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับคือเห็ดละโงกครับ โคนมันจะมีปอกตรงนี้ครับนี่ครับลักษณะเห็ดครับ นี่ครับที่เรียกว่าเห็ดละโงกครับ นี่ครับ นี่เพื่อนๆครับเห็ดละโงกเหลืองครับดอกใหญ่มากเลยครับ นี่ครับเป็นกลุ่มเลยครับผม นี่ครับนี่ครับ ลักษณะมันครับจะมีปอกข้างในด้วยครับ โคนก็จะเป็นแบบนี้ครับมีปอกข้างล่างครับ นี่ครับดอกมันจะเป็นเหลืองๆแบบนี้ครับ นี่ครับ
ขโมยที่งานหนึ่งดอก
นี่ครับ
ขโมยที่งานหนึ่งดอก
นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเห็ดละโงกเหลืองครับครับนี่ครับ นี่ครับ อีกดอกครับ สี่ดอกสวยๆเลยครับ หายเหนื่อยแล้วครับมาเจอกลุ่มนี้ครับหายเหนื่อยแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็ดละโงกครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ นี่ครับนี่ครับ มาแล้วครับผ่านแล้วครับรอบบ่ายครับผม นี่ครับ นี่ครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ